อุปสงค์ หมายถึง ความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งของผู้บริโภค ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง โดยมีอำนาจซื้อหรือมีความสามารถในการตอบสนองความต้องการนั้นๆ หัวข้อที่หนึ่ง ฟังก์ชันอุปสงค์ กฎแห่งอุปสงค์ ตารางอุปสงค์ และเส้นอุปสงค์ หนึ่งจุดหนึ่ง ฟังก์ชันอุปสงค์ คือความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคมีความต้องการและความสามารถที่จะซื้อได้กับระดับราคาสินค้านั้น โดยกำหนดให้ปัจจัยอื่น ๆ ที่มีผลต่อการบริโภคคงที่ ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งรูปแบบทั่วไปในฟังก์ชันอุปสงค์ดังกล่าวจะสมมติในรูปของสินค้า หนึ่งจุดสอง กฎแห่งอุปสงค์ กฎแห่งอุปสงค์ระบุปริมาณของสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ผู้บริโภคต้องการซื้อย่อมแปรผกผันกับระดับราคาของสินค้าและบริการชนิดนั้นเสมอ สาม กฎว่าด้วยการลดน้อยถอยลงของอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่ม ระบุว่าขณะใดขณะหนึ่งการบริโภคสินค้าหรือบริการที่เพิ่มขึ้นแต่ละหน่วยจะให้ความพอใจลดลงเรื่อยๆ สอง ตัวกำหนดอุปสงค์ ตัวกำหนดอุปสงค์หมายถึงตัวแปรหรือปัจจัยต่างๆ ซึ่งมีอิทธิพลต่อจำนวนสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อ ปัจจัยเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อปริมาณการซื้อมากน้อยไม่เท่ากัน โดยพฤติกรรมของผู้บริโภคแต่ละคนและกาลเวลา ปัจจัยเหล่านี้มีหลายอย่าง เช่น หนึ่ง ปริมาณซื้อขึ้นอยู่กับราคาสินค้านั้นตามปกติ เมื่อราคาสินค้าเพิ่มสูงขึ้น ปริมาณซื้อจะมีน้อยลง แต่ราคาสินค้าลดต่ำลง ปริมาณซื้อจะมีมาก สอง ปริมาณซื้อขึ้นอยู่กับรสนิยมของผู้บริโภคและความนิยมของคนส่วนใหญ่ในสังคม สาม ปริมาณซื้อขึ้นอยู่กับรายได้เฉลี่ยของครัวเรือน สี่ ปริมาณซื้อขึ้นอยู่กับราคาของสินค้าอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ห้า ปริมาณซื้อขึ้นอยู่กับฤดูกาล หัวข้อที่สาม การเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อ การเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อหมายถึงการที่กำหนดโดยตรง คือราคาสินค้าได้เปลี่ยนแปลงไป อันมีผลทำให้ปริมาณซื้อเปลี่ยนแปลงไปด้วย ตามกฎของอุปสงค์ ส่วนตัวกำหนดโดยอ้อมทั้งหลาย สมมุติว่าอยู่คงที่ การเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อจึงเป็นการย้ายตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งบนเส้นอุปสงค์เดิม หัวข้อที่สี่ การย้ายเส้นอุปสงค์ การย้ายเส้นอุปสงค์หมายถึงการที่ตัวกำหนดอุปสงค์โดยอ้อมตัวหนึ่งหรือหลายตัวได้เปลี่ยนแปลงไป หัวข้อที่ ห้า อุปสงค์ของบุคคลและอุปสงค์ของตลาด
อุปทาน หมายถึง อุปทานของสินค้าใดหมายถึงจำนวนต่างๆ ของสินค้าหรือบริการนั้น ที่ผู้ผลิตมีความเต็มใจที่จะผลิตและนำออกขาย ณ ระดับราคาต่างๆ ภายในระยะเวลาที่กำหนด หนึ่ง ฟังก์ชันอุปทาน กฎแห่งอุปทาน และเส้นอุปทาน หนึ่งจุดหนึ่ง ฟังก์ชันอุปทาน คือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตยินดีผลิตออกขาย ซึ่งตัวแปรตามกับระดับราคาต่างๆ ของสินค้านั้น ซึ่งตัวแปรอิสระและหากกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆ ที่มีผลต่อปริปริมาณขายอยู่คงที่ก็แสดงสัญลักษณ์ฟังก์ชันอุปทาน ปริมาณขายเป็นฟังก์ชันของราคาสินค้า หมายความว่าเมื่อราคาซึ่งตัวแปรอิสระเปลี่ยนแปลงไป ปริมาณขายซึ่งถือเป็นตัวแปรผันตามจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย หนึ่งจุดสอง กฎแห่งอุปทาน กฎแห่งอุปทาน ระบุว่าปริมาณของสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่ผู้ผลิตหรือพ่อค้าต้องการจะขายย่อมแปรผันโดยตรงกับราคาสินค้าและบริการชนิดนั้นเสมอจาก กฎของอุปทานแสดงว่าเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ผู้ผลิตมีความเต็มใจที่จะผลิตสินค้าออกมาขายมากขึ้น แต่ถ้าราคาสินค้าล้วนลดลง ผู้ผลิตจะผลิตในปริมาณน้อยลง ทั้งนี้เพราะเหตุผล สองประการคือ หนึ่ง เป้าหมายของผู้ผลิตหรือผู้ขายกำไรโดยทั่วไปมีสินค้าราคาสูงขึ้น ผู้ผลิตจะได้กำไรมากจึงผลิตมาก แต่ถ้าสินค้ามีกำไรราคาต่ำ ผู้ผลิตมักจะได้กำไรต่ำจึงผลิตน้อย และ สอง เมื่อสินค้ามีราคาสูงขึ้น ผู้ผลิตส่วนหนึ่งที่มีต้นทุนสูงจะสามารถเข้ามาผลิต ทำให้ปริมาณการผลิตมีมากขึ้น แต่ถ้าสินค้ามีราคาต่ำ ผู้ผลิตส่วนที่ต้นทุนสูงจะต้องเลิกการผลิต เพราะไม่คุ้มทุนทำให้ปริมาณการผลิตลดลง หนึ่งจุดสาม สมการและเส้นอุปทาน คือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคากับปริมาณขาย ในรูปที่ชัดเจนกว่าฟังก์ชันสมการอุปทาน อาจเป็นสมการเส้นตรง และสมการมิใช่เส้นตรง จากสมการอุปสงค์ใดๆ เราสามารถสร้างเป็นตารางอุปสงค์โดยสมมุติค่าต่างๆของ P และ Q จากสมการที่กำหนด สอง ตัวกำหนดอุปทาน หนึ่ง นโยบายหรือจุดมุ่งหมายของหน่วยผลิต สอง สภาพเทคนิคที่ใช้ในการผลิต สาม ราคาของสินค้าอื่น สี่ ราคาปัจจัยการผลิต ห้า จำนวนของผู้ผลิตหรือผู้ขายในตลาด หก ตัวกำหนดอื่นๆ อุปทานมีมากมายแบ่งเป็นตัวกำหนดที่เกิดจากมนุษย์ อาทิ การนัดหยุดงาน สงคราม การออกกฎหมาย หรือแก้ไขกฎหมายเก่า การเปลี่ยนแปลงด้านภาษี นโยบายของรัฐบาล และตัวกำหนดที่ไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ อาทิ ฝนแล้ง น้ำท่วม ไฟไหม้ โรคระบาด เราสามารถแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณขาย กับตัวกำหนดอุปทานเหล่านี้ด้วยฟังก์ชันอุปทาน ในการศึกษาทฤษฎี อุปทานพบว่าราคาสินค้าเป็นตัวกำหนดที่มีอิทธิพลต่อปริมาณขายมากที่สุด ดังนั้นจึงให้ตัวกำหนดปริมาณขายโดยตรง หรือเรียกสั้นๆว่าตัวกำหนดโดยตรง ส่วนตัวแปรอื่นๆที่เหลือเป็นตัวกำหนดอุปทานโดยอ้อม สาม การเปลี่ยนแปลงปริมาณขายและการย้ายเส้นอุปทาน การเปลี่ยนแปลงปริมาณขาย คือ การย้ายตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งบนเส้นอุปทานเดียวกัน สาเหตุเกิดจากตัวกำหนดโดยตรงคือราคาสินค้านั้นได้เปลี่ยนแปลงไป ผู้ผลิตการขึ้นหรือลดราคาตามใจชอบโดยไม่ให้เหตุผลทางต้นทุนการผลิต ทำให้ปริมาณการผลิตหรือปริมาณการขายเปลี่ยนแปลงไปโดยตามอุปทาน การย้ายเส้นอุปทาน คือ การย้ายตำแหน่งของเส้นอุปทานไปจากที่เดิมทั้งเส้นซึ่งเกิดจากตัวกำหนดโดยอ้อมตัวใดตัวหนึ่ง หรือดังนั้นอุปทานลดลง เส้นอุปทานใหญ่ขึ้นทางซ้าย อุปทานเพิ่มขึ้น โดยแสดงเส้นอุปทานย้ายลงมาหาขวาของเส้นเดิม สี่ การกำหนดราคาและดุลยภาพของตลาด โดยเหตุที่ทั้งอุปสงค์และอุปทานต่างก็มีความสัมพันธ์หรือขึ้นอยู่กับราคาของสินค้า ดังนั้นปริมาณสินค้าที่ผู้บริโภคต้องการซื้อและผู้ขายต้องการปรับตัวตามระดับราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เนื่องจากการปรับตัวของจำนวนซื้อและจำนวนขายต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาเป็นคนละทิศทาง ดังได้กล่าวมาแล้วปรากฏของอุปสงค์ และอุปทานดังนั้นการปรับตัวจะเป็นเหตุให้จำนวนซื้อและจำนวนขายเท่ากันพอดีณระดับราคาใดราคาหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าณระดับราคานั้นจำนวนสินค้าที่มีผู้บริโภคต้องการซื้อในขณะนั้นเท่ากับจำนวนสินค้าที่ผู้บริผู้ประสงค์จะผลิตออกขายในขณะเดียวกันพอดี และนี่คือราคาดุลยภาพตามหลักเศรษฐศาสตร์ในตลาดที่มี ระดับการแข่งซึ่งปริมาณเท่ากับปริมาณการขายพอดีจะเรียกว่าภาวะดังกล่าวนี้ว่าดุลยภาพการตลาด ราคาดุลยภาพ และปริมาณดุลยภาพนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะคงอยู่เช่นนั้น ตราบใดที่อุปสงค์และอุปทานไม่เปลี่ยนแปลง กล่าวคือถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปจากดุลยภาพด้วยเหตุใดก็ตามทำให้อุปสงค์และอุปทานขาดความสมดุลราคาที่เปลี่ยนไปจากดุลยภาพจึงดำรงอยู่ไม่นานต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆจึงเกิดราคาดุลยภาพอีกครั้งหนึ่งจึงจะหยุดนิ่ง ห้า การเปลี่ยนแปลงภาวะดุลยภาพ อย่างไรก็ตาม ตำแหน่งภาวะดุลยภาพนี้อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ ถ้าอุปสงค์และอุปทานอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์และอุปทานเกิดจากตัวกำหนดอุปสงค์และอุปทานโดยอ้อมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปได้ อธิบายมาแล้วดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัจจัยเหล่านี้เปลี่ยนแปลงจนทำให้ปริมาณซื้อและขายเปลี่ยนตามไปด้วยณทุกระดับราคาจะทำให้ตำแหน่งดุลยภาพเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลง